Health Tip ที่ 2 เมนูมื้ออาหารเผาผลาญไขมันสำหรับใครที่ยังคิดเมนูไม่ออกนะครับหรือยังไม่มีไอเดียว่ากินอะไรให้ผอมเนี่ยผมก็มีตัวอย่างอาหารลดน้ำหนัก 3 มื้อ ว่าในแต่ละมื้อเนี่ยมีเมนูอะไรบ้างที่น่าสนใจกันสำหรับเรื่องวัตถุดิบนั้นเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนหมุนเวียนกันได้เลยนะครับก็เผื่อว่าบางมื้อเนี่ยเราทานทุกวันทุกวันเนี่ยซ้ำเดิมจนเบื่อเราก็สามารถประยุกต์วัตถุดิบกันได้เลยครับที่สำคัญก็คือการปรุงรสเนี่ยต้องไม่จัดเลือกปรุงแต่น้อยแล้วก็เลือกใช้วิธีการต้มดีกว่าการทอดหรือผัดในน้ำมันแล้วก็ใช้วัตถุดิบที่สดสะอาดครับส่วนเครื่องดื่มเนี่ยก็ให้หลีกเลี่ยงพวกน้ำหวานเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้หันมาดื่มน้ำเปล่าแล้วก็นมพร่องมันเนยแบบนี้เนี่ยก็จะช่วยตอบโจทย์ว่ากินยังไงให้ผอมได้ครับก็ลองมาดูกันเลยสำหรับมื้อเช้านะครับก็ควรเลือกทานโปรตีนให้ได้มากเพื่อเพิ่มพลังงานแล้วก็ความอยู่ท้องเช่นพวกไข่กวนไข่ต้มปลาแซลมอนอบอกไก่ต้มพร้อมกับข้าวกล้อง1ทัพพีแล้วก็ผักต้มหรือถ้าเกิดเราไม่มีเวลาจริงๆเนี่ยก็อาจจะทานเป็นข้าวโอ๊ตใส่อกไก่ฉีกส่วนเครื่องดื่มเนี่ยหากใครที่ติดกาแฟก็ให้เลือกเป็นกาแฟดำหรือใส่น้ำตาลเล็กน้อย1ช้อนชาครับ สำหรับมื้อกลางวันเนี่ยให้เลือกทานอาหารเน้นโปรตีนเหมือนกับตอนเช้าได้แต่หลีกเลี่ยงพวกเนื้อสัตว์ติดมันแล้วก็ทานในปริมาณที่พอดีเช่นแกงจืดหมูสับผักกาดขาวก๋วยเตี๋ยวเนื้ออกไก่ย่างข้าวน้ำพริกปลาทูผักต้มข้าวกล้องแล้วก็ปลาซาบะย่าง แล้วก็ถ้าเกิดเราหิวระหว่างวันเนี่ยก็ควรเลือกทานของว่างอย่างผลไม้ 8-10 ชิ้นหรือว่าถั่วจะเป็นถั่วอบหรือต้มก็ได้หรือพวกโยเกิร์ตรสธรรมชาติแทนขนมหวานนะครับมื้อเย็นก็ควรเป็นอาหารที่ให้พลังงานต่ำก็เป็นอาหารมื้อเย็นที่ไม่อ้วนก็ให้เลือกไขมันดีแล้วก็ลดหรือตัดคาร์โบไฮเดรตทิ้งก็เช่นพวกสเต็กปลาแซลมอนสลัดผักทูน่าสลัดอกไก่ย่างพร้อมผักต้มสลัดอะโวคาโดกับอกไก่ซุปผักใส่เนื้อไก่ซุปมะเขือเทศกับไข่ต้มเป็นต้นครับ